สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง สามสิบ เกร็ดความรู้ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่ง ที่คุณจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งนะครับ ใน อี พี นี้เราจะเดินทางผ่านส่วนลึกของพฤติกรรมการรับรู้และอารมณ์ของมนุษย์ มาฟังข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจ น่าสนุก น่าค้นหา หรือว่าแม้แต่น่าขบขันในบางข้อ แต่จะเผยให้เห็นความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ จิตวิทยาเป็นการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์ บอกเราถึงการสำรวจที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิธีที่เรารับรู้โลกสร้างความประทับใจและก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ ใน อี พี นี้เราจะเจาะลึกข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่น่าทึ่ง สามสิบ เรื่อง ที่ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของพฤติกรรมมนุษย์และก็กระบวนการทางจิตนะครับ จากวิธีที่จิตใจของเราอยากรู้อยากเห็นตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ไปจนถึงผลกระทบอย่างลึกซึ้งของอารมณ์ต่อการตัดสินใจ ข้อเท็จจริงแต่ละข้อจะบอกภาพรวมของการทำงานที่ซับซ้อนของจิตใจมนุษย์นะครับ ข้อหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจะเขียนชื่อตัวเองถ้าถูกขอให้เขียนอะไรด้วยปากกาใหม่ จากการสังเกตและวิจัยทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเผยให้เห็นว่าผู้คนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเขียนชื่อตัวเองโดยสัญชาตญาณหากว่าถูกขอให้เขียนบางสิ่งด้วยปากกาด้ามใหม่นะครับ พฤติกรรมที่คนจำนวนมากทำนี้มีรากฐานมาจากความต้องการในจิตใต้สำนึกในการแสดงออกและตัวตนนะครับ การเขียนชื่ออาจจะถูกมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของปากกา แล้วก็ยืนยันความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ข้อสอง ถ้าคนหัวเราะกับเรื่องตลกที่มีคุณภาพต่ำ มีแนวโน้มว่าเขากำลังทุกข์ทรมานจากความเหงา เสียงหัวเราะมักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณทางสังคมของความสุขและความปิติยินดีนะครับ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในบางครั้งเสียงหัวเราะสามารถเป็นหน้ากากของความเหงาได้ การศึกษาชี้ให้เห็นว่าบุคคลที่หัวเราะให้กับมุกตลกคุณภาพต่ำ หรือว่าฝืนหัวเราะในสถานการณ์ทางสังคมเมื่อมีคนพูดอะไรที่เป็นตลกฝืด อาจจะใช้อารมณ์ขันเพื่อปกปิดความรู้สึกโดดเดี่ยว การทำความเข้าใจลักษณะพฤติกรรมของมนุษย์นี้สามารถช่วยให้เราให้การสนับสนุนและก็เชื่อมโยงอย่างแท้จริงกับผู้ที่อาจจะต้องดิ้นรนต่อสู้กับความเหงาในใจอยู่อย่างเงียบๆนะครับ ข้อสาม เวลา หก วินาทีแรกของการพบปะกับใครบางคน ความประทับใจแรกเกี่ยวกับคนคนนั้นจะเกิดขึ้น ในทางจิตวิทยาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพบกันครั้งแรก ภายใน หก วินาทีแรกที่พบใครสักคน เราสร้างความประทับใจแรก โดยเริ่มจากพิจารณาปัจจัยต่างๆ อย่างเช่น รูปร่างหน้าตา ภาษากาย และก็น้ำเสียง ความประทับใจเหล่านี้สามารถมีอิทธิพลต่อปฏิสัมพันธ์ในอนาคตและการรับรู้ของบุคคลนั้น การตระหนักถึงผลกระทบของความประทับใจแรกทำให้เราใส่ใจมากขึ้นถึงสัญญาณที่เราสื่อถึงผู้อื่นตั้งแต่แรกพบกันนะครับ ข้อ สี่ เป็นความจริงที่พิสูจน์แล้วว่าการตอบสนองต่อสถานการณ์ใดๆของเราสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นอย่างรุนแรงได้นะครับ หรือเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าผลกระทบของการตอบสนองแบบ Butterfly Effect การตอบสนองของเราต่อสถานการณ์ใดก็ตาม มีพลังในการเปลี่ยนแปลงแนวทางของเหตุการณ์อย่างสิ้นเชิง Butterfly Effect ในทางจิตวิทยาหมายถึงแนวคิดที่ว่าแม้แต่การกระทำหรือปฏิกิริยาเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างผลกระทบที่มีนัยยะสำคัญได้ การตระหนักถึงปรากฏการณ์นี้ช่วยให้เรามีสติมากขึ้นในการตอบสนองของเรา และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในแง่มุมต่างๆของชีวิตของเราได้ในภายหลังนะครับ ข้อ ห้า หลายครั้งที่ความเฉยเมยของใครบางคนที่มีต่อเรา บ่งบอกถึงความเอาใจใส่สูงสุดของเขา ซึ่งเขาไม่ต้องการแสดงออกด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งนะครับ บ่อยครั้งที่ความเฉยเมยที่เห็นได้ชัดของใครบางคนอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่าคนคนนั้นไม่สนใจ เนื่องจากเขาอาจจะต้องการปกปิดไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเขาห่วงใยและก็ดูแลอย่างสูงสุด พฤติกรรมที่ขัดแย้งกันนี้เน้นให้เห็นถึงความซับซ้อนของอารมณ์และก็การสื่อสารของมนุษย์นะครับ การเข้าใจว่าท่าทางที่เฉยเมยของใครสักคนอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงความรู้สึกที่แท้จริงเสมอไป สามารถกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและก็จริงใจ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นซึ่งกันและกันนะครับ ข้อ หก หากคุณเขียนความคิดเชิงลบของคุณลงกระดาษ แล้วก็ขยำมันทิ้งไปเหมือนทิ้งขยะ อารมณ์ของคุณก็จะดีขึ้น เรียกว่าพลังบำบัดของการเขียน การเขียนมีประโยชน์ในการบำบัดที่สามารถส่งผลดีต่ออารมณ์และก็สุขภาพจิตของเรานะครับ จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าการจดบันทึกความคิดเชิงลบ แล้วก็ทิ้งความคิดเหล่านั้นเหมือนกับทิ้งขยะ ในเชิงสัญลักษณ์แล้ว การปล่อยวางความคิดเหล่านั้น สามารถนำไปสู่การปรับปรุงอารมณ์ และก็ทำให้รู้สึกโล่งใจได้ การปฏิบัติง่ายๆนี้สามารถใช้เป็นรูปแบบของการปลดปล่อยอารมณ์ ส่งเสริมความยืดหยุ่นทางจิตใจ และก็ความชัดเจนทางจิตใจได้นะครับ ข้อ เจ็ด จำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ลายมือไม่สวยหรือว่าเขียนไม่ดี มักจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าปกติ ความคิดสร้างสรรค์ของลายมือที่ยุ่งเหยิง อาจจะดูน่าประหลาดใจที่ในการศึกษาทางจิตวิทยาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีลายมือยุ่งเหยิง มักจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าผู้ที่มีลายมือเรียบร้อยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับลายมือที่ยุ่งเหยิง แสดงให้เห็นว่าผู้ที่มีรูปแบบการเขียนแบบเรียบร้อยน้อยกว่า อาจจะมีกระบวนการคิดที่แปลกใหม่กว่า และก็มักจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนใครนะครับ ข้อ แปด ส้มได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดความวิตกกังวล นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์จำนวนมากแนะนำให้กินส้มก่อนไปทำงานนะครับ ส้มได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติในการลดความวิตกกังวล ด้วยเหตุนี้แพทย์จำนวนมากจึงแนะนำให้บริโภคส้มก่อนเริ่มวันเครียดๆเพื่อช่วยบรรเทาความวิตกกังวลและก็ทำให้รู้สึกสงบ การทำความเข้าใจกับอิทธิพลของสีที่มีต่ออารมณ์ของเรา สามารถเป็นเครื่องมือที่มีค่าในการจัดการความเครียดและก็ความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของเราได้นะครับ ข้อ เก้า อย่าเปิดเผยเป้าหมายของคุณให้ใครรู้ มันก่อให้เกิดผลเทียบเท่ากับการบรรลุเป้าหมายในสมองของคุณนะครับ การเก็บเป้าหมายและแรงบันดาลใจไว้เป็นส่วนตัว อาจจะมีประโยชน์ในทางจิตใจได้อย่างน่าประหลาด เมื่อเราแบ่งปันเป้าหมายกับคนอื่น เราเปิดเผยไปแล้ว มันมักจะเป็นสัญญาณบอกสมองของเรา ให้รู้สึกพึงพอใจคล้ายกับการบรรลุเป้าหมายไปแล้ว การรักษาเป้าหมายให้เป็นเรื่องส่วนตัว ทำให้เราใช้พลังของแรงจูงใจภายใน ซึ่งสามารถเติมพลังให้กับความมุ่งมั่น และก็แรงผลักดันสู่ความสำเร็จของเราได้นะครับ ข้อ สิบ เมื่ออยู่ท่ามกลางต้นไม้ สมองจะปล่อยสารเคมีบางอย่าง ซึ่งเพิ่มพลังในการคิดของสมอง นั่นเป็นเหตุผลที่การเดินเล่นในสวน เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางจิตเวชนะครับ การใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่มีสีเขียว สามารถส่งผลดีต่อการทำงานของการรับรู้ของเราได้นะครับ สมองจะปล่อยสารเคมีบางอย่าง ที่ช่วยเพิ่มความคิดและก็ลดความเครียดเมื่อเราอยู่ในที่ที่มีพืชและองค์ประกอบตามธรรมชาติ การผสมผสานธรรมชาติเข้ากับชีวิตประจำวันของเรา สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด การพูดคุยของผู้ปกครองกับเด็ก กลายเป็นภาษาในใจของเขานะครับ พัฒนาการทางภาษาในช่วงแรกๆของเด็กได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการสนทนาและก็การมีปฏิสัมพันธ์ของพ่อแม่นะครับ ภาษาที่พูดในบ้านเป็นตัวกำหนดพัฒนาการทางความคิดและอารมณ์ของเด็ก โดยวางรากฐานสำหรับความสามารถทางภาษาและก็ทักษะทางปัญญาในอนาคตให้กับเด็กนะครับ ข้อ สิบสอง หากมีคนชี้ปลายเท้ามาหาคุณในช่วงที่มีคนจำนวนมากกำลังจับกลุ่มซุบซิบนินทากัน มันตีความได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังถูกพูดถึงนั้นนะครับ สัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด ข้อความลับของปลายเท้า การสังเกตสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีประโยชน์เกี่ยวกับภาษากายระหว่างบุคคล เมื่อมีคนหันเท้ามาทางคุณในระหว่างที่เล่าเรื่องหรือว่าซุบซิบกับกลุ่มคน ก็อาจจะบ่งบอกว่าพวกเขากำลังสนใจในตัวคุณ รูปแบบการสื่อสารแบบไม่ใช่คำพูด มักจะสื่อถึงข้อความที่ละเอียดอ่อน แต่ก็มีความหมาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับ ข้อ สิบสาม คุณจะไม่ค่อยตายในความฝันของคุณ หากว่าคุณตายในความฝันของตัวเอง แสดงว่าคุณได้เริ่มสิ่งใหม่ในชีวิตแล้วนะครับ การสังเกตที่น่าสนใจนี้สำรวจปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดของความฝัน ซึ่งจิตใต้สำนึกของเราสร้างโรงละครแห่งประสบการณ์ อารมณ์และสถานการณ์ในขณะที่เรากำลังนอนหลับ ความฝันอาจจะมีชีวิตชีวา แปลกประหลาดและก็กระตุ้นอารมณ์เรานะครับ แต่ประเด็นหลักทั่วไปประการหนึ่งก็คือ ความตายมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในความฝันของคุณเองนะครับ เมื่อความตายของคุณเองเกิดขึ้นในความฝันของตัวเอง เชื่อกันว่าเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจหรืออารมณ์ที่สำคัญในชีวิตที่คุณจะตื่นขึ้นมา ความฝันถือเป็นหนทางที่จิตใจจะประมวลผล และรวบรวมเหตุการณ์และอารมณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ การไม่มีความตายในความฝัน อาจจะเป็นนกลไกป้องกันจิตใจของเรา จากการประสบกับอารมณ์ที่รุนแรงเช่นนี้ในสภาพแวดล้อมจำลองในความฝันนะครับ จิตใต้สำนึกของเราอาจจะหลีกเลี่ยงการสร้างความฝันที่เกี่ยวข้องกับการตายของเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อรักษาความผาสุกทางจิตใจในระหว่างการนอนหลับ อย่างไรก็ตามถ้าความตายของคุณเองปรากฏในความฝันของคุณเอง มันก็เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ตื่นขึ้นของเรานะครับ ความฝันเหล่านี้สามารถบ่งบอกได้ว่าเรากำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลง การเติบโต หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตส่วนตัว หรือว่าในอาชีพการงานของเรานะครับ มันจะสะท้อนถึงตอนจบของสิ่งหนึ่ง และก็จุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่ง ตัวอย่างเช่น การเริ่มงานใหม่ การย้ายไปอยู่ที่อื่น การยุติความสัมพันธ์ระยะยาว หรือการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่ สามารถที่จะกระตุ้นความฝันเกี่ยวกับความตายได้ ความฝันเหล่านี้สามารถตีความได้ว่าเป็นจิตใต้สำนึกที่ประมวลผลความรู้สึกของการสูญเสียที่เกี่ยวข้องกับการทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง ในขณะที่เปิดรับศักยภาพและความตื่นเต้นของการเริ่มต้นใหม่นะครับ นอกจากนี้ความตายในความฝันของคุณเอง ยังอาจแสดงถึงการตายเชิงสัญลักษณ์ของบุคลิกภาพ หรือว่านิสัยเก่าๆของเราที่ไม่ได้รับใช้เราอีกต่อไปนะครับ มันสามารถบ่งบอกถึงการละทิ้งความเชื่อที่ล้าสมัย หรือพฤติกรรมเชิงลบ หลีกทางให้กับการเจริญเติบโตของชีวิตคุณ และการพัฒนาตัวเองนะครับ การเข้าใจความสำคัญของความตายในความฝัน สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับความคิด อารมณ์ และก็ความปรารถนาภายในของเรานะครับ แม้ว่าความฝันเหล่านี้อาจจะดูไม่มั่นคงหรือว่าไม่รุนแรงมาก แต่ความฝันเหล่านี้เป็นหน้าต่างที่ไม่เหมือนใครในการทำงานของจิตใจมนุษย์ และความซับซ้อนของโลกจิตใต้สำนึกของเรา การสำรวจและไตร่ตรองความฝันเหล่านี้สามารถนำเราไปสู่การรู้จักตัวเองมากขึ้น และการเติบโตของเรา เพิ่มพูนความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเราและการเดินทางของเราตลอดชีวิตนะครับ ข้อ สิบสี่ คุณไม่สามารถอ่านในความฝันได้ เพราะว่าการอ่านและการฝันเป็นการทำงานของสมองคนละซีก ซึ่งจะไม่ทำงานร่วมกันในขณะที่คุณฝันนะครับ การไม่สามารถอ่านได้ในความฝัน เป็นปรากฏการณ์ทั่วไปที่หลายคนพบ แม้ว่าความฝันจะสดใสและครอบคลุมประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสต่างๆ อย่างเช่น ภาพ เสียง และอารมณ์ การอ่านยังคงเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในความฝัน สิ่งนี้มีรากฐานมาจากวิธีที่สมองของเรา ประมวลผลข้อมูลระหว่างสภาวะต่างๆของจิตสำนึกนะครับ การอ่านเป็นหน้าที่ทางความคิดที่ซับซ้อน ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสมองซีกซ้าย โดยเฉพาะศูนย์ภาษาที่รับผิดชอบในการตีความสัญลักษณ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษร และกำหนดความหมายให้กับคำเหล่านั้นนะครับ พื้นที่เหล่านี้มีการใช้งานสูงเมื่อเราอ่านในขณะที่เราตื่น และทำให้เราสามารถเข้าใจภาษาเขียนและก็ดึงข้อมูลออกจากข้อความได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเราฝัน สมองของเรานั้นจะทำงานแตกต่างออกไป ในระหว่างการนอนหลับ สมองจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าการนอนหลับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือการทำงานของระบบประสาทที่เพิ่มสูงขึ้น และความฝันในช่วงการนอนหลับ กิจกรรมของสมองจะยุ่งเหยิง และก็ไม่เป็นระเบียบมากขึ้น และการเชื่อมต่อระหว่างส่วนต่างๆของสมองอาจจะไม่ทำงานในลักษณะที่สอดคล้องกันเหมือนในช่วงที่เรากำลังตื่นนะครับ เป็นผลให้เครือข่ายประสาทเฉพาะที่จำเป็นสำหรับการอ่านและความเข้าใจภาษาอาจจะไม่เปิดใช้งาน หรือว่าไม่ซิงโครไนซ์อย่างเพียงพอในระหว่างการฝัน การขาดการประสานงานระหว่างศูนย์ภาษาในสมองซีกซ้าย และกระบวนการฝันในซีกขวานำไปสู่การที่คนเราไม่สามารถอ่านได้ในความฝันนะครับ ที่น่าสนใจก็คือการทำงานด้านการรับรู้อื่นๆ อย่างเช่น อารมณ์และความจำยังสามารถเคลื่อนไหวและสัมผัสได้อย่างแจ่มชัดในระหว่างความฝัน สิ่งนี้เน้นย้ำถึงลักษณะเฉพาะของการฝัน ซึ่งกระบวนการรับรู้บางอย่างยังสามารถเข้าถึงได้ ในขณะที่กระบวนการบางอย่างอย่างเช่นการอ่าน ดูเหมือนจะถูกยับยั้งเอาไว้ชั่วคราวในความฝันนะครับ ข้อ สิบห้า คนโกหกเก่งจะตรวจจับการโกหกของคนอื่นได้ดีนะครับ สิ่งนี้เรียกว่าความขัดแย้งของคนโกหก คนโกหกที่เก่ง เนียนและคล่องแคล่ว มักจะมีความสามารถในการตรวจจับการโกหกของคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะที่ขัดแย้งกันนี้เกิดจากความเข้าใจในพฤติกรรมหลอกลวง และนัยยะที่เกี่ยวข้องกับความไม่ซื่อสัตย์ การไขปริศนาจิตวิทยาของการโกหก สามารถช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารของเรา และแยกแยะความจริงในสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ ข้อ สิบหก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรคซึมเศร้ากลายเป็นหนึ่งในสาเหตุการตายและความพิการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การเพิ่มขึ้นของภาวะซึมเศร้า โรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้น โรคซึมเศร้ากลายเป็นปัญหาที่สำคัญทั่วโลก และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรคซึมเศร้ากลายเป็นหนึ่งในสาเหตุการตายและความพิการมากขึ้น การทำความเข้าใจปัจจัยทางจิตวิทยาที่เอื้อต่อการเพิ่มขึ้นนี้ ปูทางไปสู่การป้องกันรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ การสนับสนุนด้านสุขภาพจิตที่ดีและความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อ สิบเจ็ด ผู้คนมีแนวโน้มที่จะคืนกระเป๋าเงินที่หาย หากว่าเปิดพบรูปเด็กทารกอยู่ข้างในกระเป๋านะครับ ความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์สามารถกระตุ้นได้ด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง การศึกษาพบว่าผู้คนมีแนวโน้มที่จะคืนกระเป๋าเงินที่หายไป หากว่าเขาพบมันและก็เปิดเจอรูปเด็กทารกอยู่ข้างในนะครับ ข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่น่าสนใจนี้เน้นย้ำถึงผลกระทบทางอารมณ์ของความเชื่อมโยงและการเอาใจใส่ของมนุษย์นะครับ ข้อ สิบแปด การอดนอนนำไปสู่ความอยากน้ำตาลนะครับ การเชื่อมโยงระหว่างการนอนหลับกับน้ำตาล ปริมาณการนอนหลับที่เราได้รับสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อความอยากอาหารที่มีน้ำตาล การอดนอนเชื่อมโยงกับความต้องการน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น และการเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เข้าใจถึงความสำคัญของสุขอนามัยการนอนที่เหมาะสมในการรักษาด้วยอาหารที่สมดุลและความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมนะครับ ข้อ สิบเก้า สีฟ้ามีผลทำให้จิตใจสงบ ทำให้สมองหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้สงบ สีฟ้ามีผลทำให้สมองของมนุษย์สงบลงอย่างลึกซึ้ง กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้สงบ การผสมผสานความรู้นี้เข้ากับสภาพแวดล้อมของเราอย่างเช่น การใช้สีฟ้าในการตกแต่งหรือสภาพแวดล้อม สามารถส่งเสริมความรู้สึกผ่อนคลายและความเงียบสงบได้นะครับ ข้อ ยี่สิบ ผู้ที่ใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตจำนวนมาก มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า โดดเดี่ยว และก็ไม่มั่นคงทางจิตใจ การใช้อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้กับสุขภาพจิต การศึกษาพบว่าการใช้อินเทอร์เน็ตมากเกินไปอาจจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกซึมเศร้า ความเหงา และความไม่มั่นคงทางจิตใจ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการหาสมดุลที่ดี ระหว่างกิจกรรมออนไลน์และออฟไลน์เพื่อสุขภาวะทางจิตใจนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด การที่ใครสักคนหนึ่งไม่เข้าใจคำพูดถากถางหรือคำพูดเสียดสี อาจจะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าของโรคทางสมอง การถูกพูดถากถางเสียดสีแล้วเข้าใจยากอาจจะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าของโรคทางสมอง หรือความบกพร่องทางสติปัญญาบางอย่าง การรู้ถึงแง่มุมของการสื่อสารนี้สามารถช่วยในการตรวจหาและรักษาสภาวะดังกล่าวได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจที่ดีขึ้นต่อสุขภาพนะครับ ข้อ ยี่สิบสอง การศึกษาแสดงให้เห็นว่าคนที่นอนโดยใช้หมอนหลายใบมักจะเหงาและซึมเศร้า การศึกษาวิจัยได้ระบุความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างนิสัยการนอนและความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ คนที่นอนโดยมีหมอนหลายใบ ตรงกันข้ามกับหมอนใบเดียวหรือว่าไม่มีหมอนเลย พบว่ามีโอกาสสูงที่จะประสบกับความรู้สึกเหงาและก็ซึมเศร้า เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในพฤติกรรมจิตใต้สำนึกของการใช้หมอนเสริม เพื่อเติมเต็มช่องว่างหรือว่าชดเชยความสบายทางอารมณ์ บุคคลที่รู้สึกเหงาหรือว่าไม่ได้รับการตอบสนองทางอารมณ์ อาจแสวงหาความสบายทางกายผ่านการมีหมอนเสริม ซึ่งสามารถใช้สัญลักษณ์แทนความอบอุ่นและความใกล้ชิดของความเป็นเพื่อนมนุษย์นะครับ ในขณะที่การวิจัยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่านิสัยการนอนอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และอาจจะไม่ได้เป็นเพียงตัวกำหนดสภาวะทางอารมณ์ของคนคนหนึ่งเท่านั้น ปัจจัยต่างๆ อย่างเช่นความชอบส่วนตัว ตำแหน่งการนอน และความสบายทางร่างกาย ก็มีอิทธิพลต่อการใช้หมอนระหว่างการนอนหลับเช่นกันนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม การสัมผัสตุ๊กตาหมีทำให้คนรู้สึกเหงาน้อยลง การที่เราผูกพันกับสิ่งของส่วนตัวอย่างเช่นตุ๊กตาหมี อาจจะมีผลทางจิตใจอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลดความรู้สึกเหงา การสัมผัสวัตถุที่มีภาพจำของการปลอบโยนอย่างเช่นตุ๊กตาหมี จะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งมักจะเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ซึ่งส่งเสริมความรู้สึกไว้วางใจและความผูกพันทางอารมณ์ การกระทำง่ายๆนี้สามารถใช้เป็นที่มาของการปลอบโยนและความรู้สึกเป็นเพื่อน ให้การปลอบใจในช่วงเวลาแห่งความทุกข์หรือความโดดเดี่ยวนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ อย่าใช้เพลงโปรดของคุณเป็นนาฬิกาปลุก คุณจะจบลงด้วยการเกลียดมัน ข้อนี้ฟังเผินๆแล้วเหมือนจะขำขัน แต่ว่ามันเป็นความจริงทางจิตวิทยานะครับ การเลือกเพลงโปรดเป็นเสียงปลุก อาจจะดูเหมือนเป็นวิธีที่ดีในการปลุก แต่หลักจิตวิทยาเตือนว่าไม่ควรทำเช่นนี้ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปการเชื่อมโยงเพลงที่รักกับเสียงนาฬิกาปลุก ที่ดังกึกก้องซ้ำๆทุกๆวันอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ทางอารมณ์เชิงลบ ทำให้เราไม่ชอบหรือแม้แต่ไม่พอใจกับเพลงที่เราเคยชอบ การเลือกใช้เสียงปลุกที่เป็นเพลงทั่วไปสามารถรักษาความเพลิดเพลินของเพลงโปรดของเราเอาไว้ได้ ในขณะที่เราป้องกันความผูกพันทางอารมณ์เชิงลบนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า คนขี้โกงมักจะคิดว่าทุกคนโกง คนโกหกมักจะคิดว่าทุกคนโกหก พวกเขารู้สึกอยู่ในใจเสมอ จิตใจของมนุษย์มีความอ่อนไหวต่อการฉายภาพ ซึ่งแต่ละคนมักจะฉายคุณลักษณะ ความรู้สึก หรือความเชื่อที่ตัวเองมีหรือว่าตัวเองเป็นไปยังคนอื่น ตัวอย่างเช่น คนขี้โกงอาจจะมีแนวโน้มที่จะคิดว่าคนอื่นก็ขี้โกงเช่นกัน และคนโกหกที่เป็นนิสัยอาจจะมองว่าทุกคนรอบตัวของพวกเขาไม่ซื่อสัตย์ การตระหนักรู้ถึงแนวโน้มนี้สามารถช่วยให้เราเข้าถึงอคติของใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ข้อ ยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน คุณก็จะจำไม่ได้ว่าความฝันของคุณเริ่มต้นอย่างไร การนึกย้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันให้ครบถ้วนถูกต้องอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก เนื่องจากว่าธรรมชาติของความฝันมักจะเกี่ยวข้องกับการผสมผสานระหว่างภาพ อารมณ์ และประสบการณ์ที่เด่นชัด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจดจำไว้ในความทรงจำเมื่อตื่นขึ้น ด้วยเหตุนี้หลายคนพบว่าเป็นการยากที่จะจดจำว่าความฝันของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร ซึ่งจะเป็นการเพิ่มเสน่ห์อันน่าพิศวงให้กับอาณาจักรของความฝันนะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด สีอย่างสีแดง สีส้ม สีเหลือง ทำให้คุณรู้สึกหิวนะครับ สีมีบทบาทสำคัญในการมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงอาหาร สีโทนร้อนอย่างสีแดง สีส้ม และสีเหลือง เชื่อมโยงกับการกระตุ้นความอยากอาหารที่เพิ่มขึ้น ร้านอาหารและแบรนด์อาหารมักจะใช้สีเหล่านี้ในการตลาดและการตกแต่งร้านเพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่มากินอาหารอย่างเต็มที่นะครับ ข้อ ยี่สิบแปด เมื่อคุณพูดกับตัวเอง คุณกำลังทำให้ตัวเองนั้นฉลาดขึ้น การสนทนาที่มีความหมายกับตัวเองสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจและความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้นะครับ การมีบทสนทนาอย่างลึกซึ้งและก็เห็นอกเห็นใจกับตัวเราเอง จะกระตุ้นส่วนต่างๆของสมองที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจและการเชื่อมโยงทางอารมณ์ การแลกเปลี่ยนที่มีความหมายไม่เพียงแต่เสริมสร้างความผูกพันทางสังคมของเราเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจของเราด้วย ดังนั้นจงหมั่นถามตัวเอง ตอบตัวเอง และพูดคุยกับจิตใจของตัวเองเสมอ มันไม่ใช่อาการผิดปกติ มันคือวิธีการสร้างความฉลาดให้กับตัวเองได้อย่างดีวิธีหนึ่งนะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า การกอดช่วยกำจัดความหดหู่ใจ คลายความกังวล และก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับ การกอดหรือการสัมผัสด้วยความรักทางกาย มีผลในการบำบัดสุขภาพจิตอย่างไม่น่าเชื่อ การสัมผัสด้วยความรักอย่างเช่นการกอด จะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความรัก ออกซิโทซินส่งเสริมความรู้สึกไว้วางใจ ความผูกพัน และความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้อื่น นอกจากนี้ การกอดยังช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนินและก็โดปามีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุขและความเพลิดเพลิน การกอดกันเป็นประจำสามารถบรรเทาอาการซึมเศร้า ลดความวิตกกังวล และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้สุขภาพจิตโดยรวมดีขึ้นนะครับ ข้อ สามสิบ การศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ชี้ให้เห็นว่าผู้ที่ทำโทรศัพท์มือถือหาย จะมีอาการตื่นตระหนกคล้ายกับเจอประสบการณ์เฉียดตาย จากการศึกษาทางจิตวิทยาพบว่าการสูญเสียโทรศัพท์มือถือ สามารถกระตุ้นการตอบสนองที่ตื่นตระหนกคล้ายกับประสบการณ์ที่เพิ่งเฉียดตายมานะครับ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าความวิตกกังวลในการแยกจากโทรศัพท์เคลื่อนที่ เน้นย้ำถึงความผูกพันทางอารมณ์ที่รุนแรง และความไว้วางใจที่ผู้คนมีต่ออุปกรณ์การสื่อสารเคลื่อนที่ของตัวเองนะครับ โทรศัพท์มือถือได้กลายเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตสมัยใหม่ โดยทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์เพื่อความบันเทิง และก็แหล่งเชื่อมต่อทางสังคม ความกลัวที่จะถูกตัดขาดจากการเชื่อมต่อจากโลกดิจิทัล สามารถกระตุ้นการตอบสนองทางอารมณ์ที่รุนแรง และมันเน้นย้ำถึงผลกระทบทางจิตวิทยาของเทคโนโลยีที่มีต่อชีวิตของเรานะครับ นั่นคือ สามสิบ ข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งจากสองของคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาสนุกๆนี้นะครับ เรายังมีอีกหนึ่ง EP กับ สามสิบ หัวข้อที่แตกต่างกันนะครับ ติดตามได้ในคลิปชื่อเดียวกันแต่เป็นหมายเลข สองทับสอง นะครับ ซึ่งสามารถดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อลงคลิปแล้วก็จะเอาลิงก์มาลงไว้ข้างล่างนี้ หรือดูจากวิดีโอที่แนะนำไว้ตอนจบคลิปก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมทั้งร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ